และกำลังใจต้องส่งเรื่อยๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวกับครอบครัวนี้ครับกับการจากไปนะฮะของพี่ถนอมสามโทนครับซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้เนาะมีพิธีรดน้ำศพพี่ถนอมสามโทนที่ศาลาสิบเอ็ดวัดนวลจันทร์กรุงเทพมหานครเพื่อนๆคนเพื่อนพ้องในวงการรวมถึงสมาชิกอย่างครอบครัวก็ต้องบอกว่ามาแสดงความเสียใจอาลัยกันมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณจุ๋มสุกัญญาภรรยานะครับพร้อมด้วยเพื่อนสนิทกับวงสามโทนไม่ว่าจะเป็นพี่ธงธงชัยประสงค์สันติพี่บุ๋มบิ๋มสุธีชัยแม้กระทั่งพ่อรองเขามูลคดีและบุคคลใกล้ชิดสนิทสนมก็มาร่วมงานด้วยความอาลัยครับพี่
ใช่แล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติมากๆในการเปิดใจการสูญเสียครั้งนี้ เพราะว่าเราก็ทราบถึงความเสียใจกันทั้งหมดทุกคนเลย เปิดใจกับพวกเรายังไงเชิญค่ะ
อืม เชิญครับ
พิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับ
ก็ช็อกกระทันหันพอสมควรนะครับเพราะเราไม่นึกว่าเขาจะจากไป
ครับ
เร็วขนาดนี้
แล้วก็มีงานหลายงานติดต่อมา แล้วก็บอกว่าให้ถนอมเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่า ประโยคนึง เราเริ่มเข้าใจเขาบอกเขาไม่ค่อยมั่นใจ นะผมนะเขาบอกเขาเขาไม่ค่อยมั่นใจที่จะ ไปยืนด้วยกันแล้วเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือก็คือตอบสนองในส่วนหนึ่งค่ะก็ก็เล็กลงค่ะก็คือแบบ
ก็คือไม่ได้แพ้เลย
ค่ะก็คือแบบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สุดแล้วค่ะ ภูมิใจค่ะ ที่ ได้มาเป็นคู่ชีวิตค่ะ ดูแลกัน จนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ
คือหนอมมันเป็นคนดีมันเป็นคนที่ไม่มีอะไรกับใครอ่ะจะสนุกสนานไปเรื่อยตอนหกโมงเช้า ก็มีคนไลน์มาบอกว่าหนอมไปแล้วใจหายวูบเลยคือต้องบอกว่า เวลาเรามางานคนที่เรารักเนี่ย ปิดยังไงมันก็ปิดไม่ได้หรอกมันก็ต้องออกให้เห็นอยู่ดี พ่อใส่บาตรทุกเช้า แล้วก็สวดมนต์ทุกแทบทุกคืนถ้าวันไหนไม่ไหวจริงๆก็ไม่สวด จะได้ทำบุญอุทิศให้มัน
เรียกว่าเป็นการจากไปด้วยความอาลัยยิ่งจริงๆนะครับทุกท่านที่ให้สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ขอใช้คำว่าสัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยความรักและความคิดถึงจริงๆครับซึ่งพิธีการสวดพระอภิธรรมนะครับจะมีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สอง เมษายนครับพิธีชาปนกิจจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สาม เมษายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามห้องข่าวบันเทิงแล้วก็ Workpoint ของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาถนอมด้วยนะครับ อืม โอ้ใจหาย
ใจหายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่างที่บอกว่าต้อง
ครับ
ต้องจารึกในหัวใจสำหรับ คนชื่อถนอมสามโทน
ครับ
แล้วก็วงวงนี้ด้วยรวมถึงผลงานทุกสิ่งทุกอย่าง นอกเหนือจากความทรงจำจากเราที่เป็นแฟนคลับผลงานเพลง
ครับ
พี่เป็นคนหนึ่งที่ที่ ชอบดูพี่หนอมในเรื่องราวของบทพ่อ
อ๋อ
แล้ว ใน ไอ จี ของน้องเปาวลี
ครับ
ก็ลงในเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง
อา
อาถนอมก็เป็นเป็น
นักแสดง
พ่อนักแสดงเป็นพ่อของ
ใน
ของในในเรื่องอะค่ะ
พุ่มพวงในเรื่องครับ
ซึ่งซึ่งความเหมาะสมในเรื่องเราความบทบาทต่างๆทำได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
การจากไปครั้งนี้เป็นบุคคลหนึ่งที่เราจารึกในผลงานตลอดไปค่ะ
ผลงานจะอยู่ในใจของพวกเรานะครับ
ค่ะ